สบายดีพี่น้องเนาะจุกูจุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ มื้อนี้ก็ บ่าวเดือนบ่าวนาก็สิพาพี่น้อง มีผู้แนะนำมาเนาะ ว่าเฮือนเอื้อยผู้หนึ่ง อยู่บ้านโนนยางเนาะ ว่าเพิ่นนั้น ทุกข์ยากว่าทุกข์ยากอหลีบ่มื้อนี้ก็ เฮาก็สิไปเบิ่ง เฮือนเพิ่นเนาะตอนนี้ก็ บ่าวเดือนก็มาฮอดเฮือนเพิ่นเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็บ่าวเดือนก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นอยู่กับไผ เนาะว่าเพิ่นมีลูกเต้าบ่เนาะเฮาก็มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง ก็ เฮาก็สิไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะพี่น้องนี่ สบายดีเอื้อยอ้ายเนาะจะสอบถามว่าอ้ายชื่ออะไรเนาะ
กิ
ชื่อกี้
ท้าวกิท้าวกิ
เท่ากี้เนาะเพิ่นว่า
อืมท้าวกินนยาง
อันนี้เอื้อยเด้
ชื่อคำ
เออชื่อคำเนาะเพิ่นว่าเอื้อยคำเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม
ก็เป็นอะไรอยู่อะไรเนาะจึงมาอยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะนะ เอื้อยอ้าย
อืม พ่อแม่พามาแล้วตะกี้
พ่อแม่พามาแต่กี้เนาะ
อืมพ่อแม่พามา ตะกี้อยู่อยู่ชโนมัน เพิ่นค้าขายเด้ตะกี้เพิ่นลูกหลายเพิ่นเลยให้หานา เลยให้หานาบ่มี
โดย
นา กี้มันก็บ่คือกลาง
และมาอยู่นี่ก็ดิน
ดิน
ดินพ่อแม่บ่หรือว่าดินเพิ่นดินผู้อื่น
ดินผู้อื่น
โอ้ดินผู้อื่นพู้นแหล้ว
ดินผู้อื่น
ดินผู้อื่นเออมาขออยู่
อืม แห่งเพิ่
อืม
บ่เอ่ย
นเออ
มาขออยู่
ขออยู่นำเพิ่น
อืมคือง่วนอันนี้ได้บ่แม่น
งัวเขาเจ้าได้อันนี้บ่แม่นงัว
งัวเขาเจ้า
ก็
งัว
เนาะมัน
บ่แม่นว่าเพิ่นเอ้ย
เขาเจ้าอันนี้นะ
จะแม่นว่าข่อยดอก
อืม
งัวเขาเจ้าอันนี้นะ
โดยโดย การอยู่การกินได้ให้หน้าตะกร้าเอื้อยอ้ายก็มีอยู่บ่
มีอยู่ก็บ่หลาย
มีอยู่ก็บ่หลายเนาะปีหนึ่งได้ได้จักสอบอ่ะ
อืม ได้วางสามสิบ
ประมาณนั้นแหละ
ตอนนั้นแหละ
สิบเอ่อลูกเต้าได้ได้
สามสิบกว่าโอ้
มีอยู่บ่
โอ้ลูก ลูกแปดคนนะลูก
ลูกแปดคนน่ะ ไปทางใดหมด
ก็เด็กอยู่ผู้นั่นใหญ่
เขาอัน ไอ้
อืม
ผู้มีแต่ผู้น้อย
ละเขาไปเอง
มีมีแต่เด็กมีแต่ผู้น้อย
มีแต่เด็กน้อย
อืม
มีแต่เด็กน้อย
เด็กน้อย
อื
ให้ได้เด็กกระปอกกระเป๊ก
อืม
ม
แต่ว่ามี
เด็ก
เข้า
ผู้ใหญ่
น้อย
ได้เข้าโรงเรียนได้บ่
เข้าโรงเรียนแล้วเข้าโรงเรียนสองยังผู้หนึ่งบ่ได้เข้า
เข้า เขาเฮียน
โดยโดยอืม ก็คือมีแต่ผู้น้อยเนาะมีแต่เด็กน้อยลูก
อืม อืมมีแต่
อืม
ก็เนาะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยนะลูก
เด็กน้อยฮะ
ตัวผู้ใหญ่ก็ไป สู่ลูกหาเมียเบิดแล้ว
โดยก็อยู่ก็อยู่ตามธรรมชาติเนาะแต่
อยู่
แม่น
ละมื้อหาอยู่หากินอะไรบ่เอ่ย
ธรรมชาติ ลางมือก็
อ้าย
ข้าวมันลางมือก็จ้ำแจ่วพริกลางเถื่อก็กดปลาแดกแมงตะแตนลางเถื่อน่ะ
โดยไปหาก้านน้ำทงไร่ทงนาบ้านเฮานี่บ่
เออหาก้านน้ำใกล้นี่แล้ว
โดย ก็ได้กินพอได้บรรทังชีวิตแต่ละมื้อเนาะ
อืม อืม พอได้กินนี่แล้ว
อืม คือยามไร่ยามนาเด้เอ้ยก็
น้ำหายน้ำนา
ก็ไปรับจ้างเขาอยู่บ่หรือว่า
ไปรับจ้างนี่แล้ว
เออพอได้
พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินพอได้ซื้อหันซื้อนี่ซื้อหมกพริกแป้งนัวซื้ออัน ปลาแดกแป้งนัวนี่แล้ว บางเทื่อกะ
โดยโดย
มัดบ่มีกะแล้วพากันจำแจ่วบักพริกบางมื้อนะ
โดย โดย
สิมีบ่มีแนวกินเลย บ่มีหยัง
เฒ่าแล้วเนาะไปเฮ็ดหยังก็ก็บ่ได้แล้วเพิ่นก็บ่เอาเนาะ
อืม อืมเฒ่าเลยเพิ่นก็บ่เอาและเฒ่าเลย
ดู อืมบ่มีเหือมีแฮงเนาะ
อืม
อืม
สิมีไผ
ก็ขออนุญาตเด้อเอ้ยก็อยากถ่ายรอบเฮือนเอ้ยว่า
อืม เออบ่เป็นหยัง
เป็นอย่างนี้แหละ
เนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็หลังน้อยๆเนาะพี่น้อง หลังก็บ่ได้ใหญ่เนาะพี่น้อง เบิ่งก่อนนี่ เฮือนเพิ่นก็ก็ขออนุญาตเด้อเอ้ยที่
เออเออ
ขอขึ้นไปเบิ่ง
อืม
ว่าอุแอ่ง เอื้อยถ้วยบ่วงของเอื้อย เป็นจั่งใดเนาะก็ขออนุญาตเด้อ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าเข้าเพิ่นเนี่ยปีหนึ่งก็ได้ สาวสามสิบชอบเพิ่นว่าแต่ พอเดือนเบิ่งนี่คือสิบ่ฮอดดอก บ่ฮอดเพิ่นดอก แต่เนาะพี่น้องก็มาเบิ่งอุแอ่งเพิ่นนี่นะ บ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นก็บ่ต้องว่าพี่น้อง อยากแดดน้อยหนึ่งเด้อพี่น้องแดดส่องอืม เพื่อนเพิ่นก็ ว่าพี่น้องพาไม่เหี้ย โอ้ยเป็นหูกงป่งเป่งๆเนาะพี่น้อง เวลาฝนตกนี่คือสิหัวเนาะ อืมอยู่กับความ ยากลำบากและความทุกข์บ่มีเนาะพี่น้อง อืมเพื่อนเพิ่นก็ได้ เวลาฝนตกกลางค่ำกลางคืนนี่ก็คือ ฝนนี่สิ หัวสิ หยาดลงมาใส่คือสิ บ่ได้รับบ่ได้นอนเนาะก็คือสิอันนั้น เอออันนี้ลูกเพิ่นก็มาเลยเนาะพี่น้อง
แล้วลูกนะ
ลูกเพิ่นก็มา
นี่ร้านอันนี้
นี่หลานอันนี้
อืม
อันนี้ก็ลูกสาวโอ้ลูกสาวเพิ่นงามได้ใหญ่มานี่งามได้นี่เนาะ
อืม อืม
อืม
แม่น
และเฮ็ดนาแต่ละปีนั่น เอ้ยเอาหยังเฮ็ดเนาะเฮ็ดนา
โอ้ยยืมรถถอกรถไถนี่แล้ว
ยืมรถไถ
อืมยืมรถไถ
เอ้ยน้องบ่หรือว่าเช่ารถหมู่เช่ารถเพิ่น
เช่ารถนี่แล้ว รถก็รถก็เช่าแล้วก็ซื้อน้ำมันมาใส่แล้วก็เช่ารถเขามาไถให้ ทั้งเทื่อน่ะ
โดย
รถรางบ่มี
แล้วก็เสียอันค่ารถไถอีกเนาะเสียค่า
อืมแม่น
นาเด้นานาเอื้อยบ่หรือว่านา
อืม หน้าเขาเจ้าอันนี้นะ
นาเขาเจ้า
เออเขาให้เฮ็ดอะไรเฮ็ด
อืมเขาให้เฮ็ด
อืม
แล้วปีหนึ่งได้เสียให้เพิ่นจักสอบค่านาเนาะ
ลางเทื่อก็คำได้หน่อยนะเพิ่นก็บ่เอาคำได้สิบสอบเช้าสอบเพิ่นก็บ่เอาเพิ่นให้กินเพิ่นน่ะ
อืมคือปีนี้
ปีนี้ก็เพิ่นบ่ได้เอาเพิ่น
โดยได้บ่หลายเพิ่นนั่นยัน
ได้บ่หลายแล้วเพิ่นบ่เอาปีนี้นั่น
อืม เนาะ
อืม
ไร่นาตะกร้าก็บ่มีเนาะงัวควายก็บ่มี
อืม อืมบ่มี
อืม
บ่มีหยังหยังก็บ่มีดินก็อยู่ดินเขานี่แหละ
ดินก็ดินเขามาอยู่นำเขาเนาะ
อืม อืมอืม
แต่ว่ามีเอ้ยน้องให้อยู่แล้วว่าดิน
อืม
ไทยข้างบ้านเนาะ
อืมอืม
อืมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ ไล่หนีมื้อใดเว้าง่ายๆแท้เนาะ
แม่นแม่นอืมจักเพิ่น
โดยแม่นแม่น
โอ้
สิไล่ดีมื้อใด
อืม
อยู่ดินเพิ่นชื่อ
อืม
จักเพิ่นสิว่าไล่ไปออกก็ลงคนว่าจักสิไปทุกอยู่ไสแหละบ่มีเดินมีเด่นแล้ว
โดย
เดินก็บ่มี
เรื่องแต่บ่มี
โดยเดินก็บ่มีบ่อีหล่ะ
บ่
อืม เดินก็บ่มีเอื้อนก็ลังน้อยๆเนาะพี่น้อง
อืม อืมเฮือนกำลังน้อยๆเฮือนกำลังลังว่าใหญ่กระปุกกระโปงมันนี่แล้วเฮือนกะ
อืม เวลาฝนตกฝนหยังมันบ่ได้หัวบ่ได้ลุ
หัวแล้ว
หัว
จักสิไปอยู่ไสเวลาฝนตกน่ะ
หัว
ปุ๊บปุ๊บหนี
ปบปบปบหันปบนี่แล้ว
โดยปุ๊บหันปุ๊บหนีเนาะ
อืม ปบ วังมันมาหัวแล้วพากันมาอยู่วังมันหัวแล้วปะ อัน เฮือนนั่นกระปุกกระโปงอยู่
อืม บ่บ่ว่ากันนะเนาะ
อืม
ฝนตกสิไปนอนนั่นตากฝนนอนแข่งฝนเป็นไปบ่ได้เนาะ
ว่าละ แมน
ก็อันนี้แหละพี่น้องผู้ ทุกข์ยากเนาะ
อืมถูกยาก
อืม
ปฏิไก่ในหลาไก่มันสิกินเขาค่ะ
ทุกข์ยาก
อืม โซ
ก็คือมื้อนี้ได้เอื้อยกินข้าว กับหยังเนาะเฮ็ดหยังกินแลงมื้อนี้เนาะ
บ่มี
บ่มีเพิ่นว่า
ฮึบ่มีแนวกินตั้งแต่ก็สิ
อ่า
จ้ำปลาแดกนี่แหละมกปลาแดกจ้ำ
โดยโดยโดย
แต่ก็จีก็จีกิน
อืมลางเถื่อกะ
อืม
แมลงนี่ก็จ้ำปลาแดกแมลงนี่กะ ตักแตนลางเถื่อกะ
เอ่อ โดยตักแตนก็ไปหาเลาะก้านแถวทุ่งเนาะ
อืม ไปหลอกก้านและแถวทงนี่แล้วมือได้ก็บ่ได้ลางเถื่อกะพากันกินข้าวจ้ำเจียวจ้ำเกลือไปแหละ
โดยโดยโดย
ลางเถื่อ จะไปหาอย่าง
เวียกก็บ่ได้เฮ็ดงานก็บ่ได้ทำเนาะ
อืม อืม
แล้ว
โดยโดย
แมน
อืมบ่มีเหือแฮงก็บ่มีอะไรนี้ว่า
งานบ่ทำ เข้าแล้ว
ผัวก็ อ้ายของอ้ายเราก็ ขาบ่แข็งแรงหรือว่า
อืมเราบ่แข็งแรงเราหากเศร้านี่แล้ว
อืม เป็นพิการ
เราเป็นรอยเราเป็นเป็น
เป็นไร
แข้งขาไข่เบิดตะกี้นั่นหากไข่นี่นี่หากลงเฮือนได้
อืม
ตะกี้นั่นก็ได้
อืม
ตะกี้ยังเต็ก ลงนั่น แล้วแล้วแล้วลงมาเอ้าว่า
เอ่อ
ลงเอาโจมมาพ่อชูนะแม่ว่ะ
โดยโดย
แข้งขาเพิ่นไข้แต่กี้เนอะ
แบบจะเป็นอัม
อืม
อัมพาตอัมพฤกษ์เนาะ
อืม เลย
อืม อันเฮ็ดให้เฮ็ดนาได้ไผพาเฮ็ดเนาะเอ้ย
อ้าวลังเทื่อกับเพิ่นนี่แหละพอเฮ็ด
สองสองคน
อื ม
เฮ็ดสองคน
เฮ็ดสองคนผัวเมีย
โดยโดย เราเฮ็ด
ลังเทื่อก็เมียไปรับจ้างผัวดำท้า
โดย
นี่แหละ
บ่มีผู้ช่วยเนาะ
อืม
อันใด
พระสิช่อย มีแต่ อาศัยผู้น้อยกับน้อยๆหนึ่งชำนี่
โดยโดย น้อยลูกหลาก็สิเฮ็ดยังได้เนาะ
อืม ลูกหลานเช็ดไปจังสนับมาให้อยากกินข้าว ตั้งแต่ว่ามีได้กินนี่เกลือให้ อืม
โดยโดย
ตั้งแต่กะ ปลาแดกน้ำถ้วยหั่นว่ะกับผักกิมิกว่ะ
โดยโดย
<laughs> บางเถื่อนะ บางเถื่อก็ดำถาเด้อว่ะคอยไปหาเงินก่อนว่ะพอได้มันมาซื้ออันหมกพริกแป้งนัวซื้อปลาแดกว่ะพอได้จ้ำมากับซื้อข้าวหั่นแหละ
โดย โดย เข้าได้บ่หลายเนาะกินไปฮอดเดือน
อืมข้าว อืม ฮอดว่าเดือนหนึ่งเดือนสองแล้วข้าวอืม
อ่าเดือนเดือนสองก็ หมดก็ต้องได้ไปซื้อกินเนาะ
เบิด อืม เอา
ซื้อกินแล้วบ่กุ้ม
อืม จัก
โดย
กินแล้ว
สิหาบัที่ได้สิซื้อข้าวได้เงินก็ได้ อืม
อืม
ยามแรงบ่ได้มีเวียกมีงานเฮ็ด
โดย
กินดอก
ว่ายามไร่ยามนายังว่าไปหาอัน
จ้าง
หน่อไม้หน่อตอกเนาะ
อืม
แม่น
แม่น
มาแกงเพราะอันนั้น
บ่ได้กิน
มันทางชีวิตเนาะ
อืม
อันนี้ยามแล้งเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
อืมเฮ็ดหยัง
บ่จัก
บ่จักแนวเฮ็ด
จะกิน
จักเฮ็ดหยังแนวหยัง
โดย เงินก็บ่มีเนาะเพิ่นเก็บหันเก็บนี่
เก็บหันเก็บนี่เก็บบ้านเก็บเมือง บัดบ่มีช้า
โดย
เงินก็ได้เก็บทั้งหน่อยเก็บทั้งหน่อยเก็บบัดจักสิหาซังบ่จักเขามาเฒ่าเลย อาศัยลูกกันยังน้อยๆลูกสาวก็จักสิไปหายังเป็นลูกสาวก็ได้
โดยลูกสาวจักหน่อยก็ใหญ่ ใหญ่ไว้หาเงินให้พ่อให้แม่ใช้เนาะ
อืม
จักหน่อยเรางามคันว่า ใหญ่ขึ้นมางามดังแล้วก็อย่าลืมผู้ทุกข์ผู้ยากเด้อลูกเด้อ
เลยเถอะ
ไปช่วยผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ <coughs> เขาบ่มีสิกินเนาะ
เออ
อืมงามได้เราบัดเราใหญ่มาเนี่ย
เออ สละ
อืม ลูกสาวหลาเนาะ
อืม
ว่า
อีกเมฆก็ลูกหละ
เด้อพี่น้องเพื่อนเพิ่นกำลังน้อยๆเนาะ ผู้ฟังแล้วเพิ่นมีคนแนะนำ เอาเดือนมาเนาะ เอาไปถ่ายเฮือนเพิ่นแน่ว่าเพิ่นผัวกับพิการ เมียก็ เฒ่าแล้วเนาะบ่มีเหือมีแฮงไปรับจ้าง ว่าพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเฮือนเพิ่น ก็อยากแดดแหน่น้อยหนึ่งเนาะ